ข่าวดี พรุ่งนี้มีเงินเข้า รัฐโอนเงินเข้าบัตรประชาชน รับคนละ 1,000 บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการโอนเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ซึ่งก็จะให้อีกคนละ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะจะเป็นเงินอะไร และก็ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง และก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับมาตรการช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิด -19 ในระยะเร่งด่วน ซึ่งก็เป็นโครงการเราชนะนะคะ ก็จะมีจำนวนกลุ่มเป้าหมายประมาณ 32.9 ล้านคนนะคะ โดยรัฐบาลก็จะจ่ายเงินเพิ่มให้อีกสัปดาห์ละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์นะคะ ใครที่เคยได้รับสิทธิ์ก็เตรียมตัวรอรับเงินได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ ก็จะใช้กรอบวงเงินประมาณ 6.7 หมื่นล้านบาท โดยให้การใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มที่ได้โครงการเราชนะนะคะ ก็จะได้ทั้งกลุ่มที่ใช้งานผ่านแอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนก็จะได้รับเงินส่วนนี้ด้วยนะคะ ส่วนกลุ่มที่ได้รับเงินผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ เงินโครงการเราชนะจำนวน 7,000 บาท ก็ได้ทำการโอนเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะ ก็จะได้รับเงินของโครงการเราชนะจำนวน 2,000 บาทเช่นกันนะคะ ซึ่งในวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 นะคะ ทางรัฐบาลก็จะโอนเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือว่ากลุ่มเปราะบางนะคะ จะได้รับเงินโอนเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาทนะคะ ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ให้นำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ และก็จะโอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 อีก 1,000 บาทนะคะ ก็จะโอนเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินของโครงการเราชนะจำนวน 2,000 บาทนะคะ กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่ากลุ่มเปราะบางที่ได้รับเงินผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดก็จะได้รับเงินของโครงการเราชนะคนละ 2,000 บาทนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ โอนให้ครั้งแรกในวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาทนะคะ และก็โอนครั้งที่ 2 นะคะ ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 อีก 1,000 บาทนะคะ รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 2,000 บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะ เงินของโครงการเราชนะนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสะสมไว้ใช้ได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะโอนเงินของโครงการเราชนะให้กับกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ โอนเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดจำนวน 1,000 บาทนะคะ และก็โอนอีกครั้งในวันที่ 28 พฤษภาคมอีก 1,000 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ